โอเค และก็กลับมาเจออีกครั้งกับควาริสมะนะครับ อืม โอ้ วันนี้มีของแจกด้วยแหละ ห้าเพชร ตั๋วโคห้าใบ แต่เราก็ยังไม่รีบลงหรอกครับ อ่า Here come the new story นานแล้วนะที่จะไม่เห็นพวกนายเนี่ย อืม ว่าไงล่ะทะเลทรายของฉันเป็นไงบ้าง โอ้อันนั้นกลับมาแล้ว ฉันคิดถึงเธอมากเลย <laughs> เธอนี่ดูมีชีวิตชีวาจังเลยนะ ความหวังของทะเลทรายต้องฝากไว้ที่เธอทั้งหมดแล้วล่ะ แน่นอน เพื่ออานัเออเป็นปฏิกิริยาที่ช่าง เรามาทำให้โลกนี้สงบสุขขึ้นเถอะนะ ดูหน้าดูหน้าเธอเขินนั่นสิ <laughs> เออ ข้ามเลยแล้วกันนะครับ แต่สรุปคือเราจะได้สิบเนื้อ จากเนื้อสองร้อยเราก็มีสองร้อยกว่า ดันเจียนวิ่งแข่งเรายังไม่แข็งกล้าพอในตอนนี้นะฮะ เก็บไปก่อน โคเราก็ขี้เกียจลงอยู่นะครับตอนนี้ดังนั้น ลงดันสิรออะไร นี่ลุงเฟอร์กี้ให้ไปลงสี่เจ็ด ชีวิตยังวนเวียนอยู่กับการเอาแมมบ้าไปไล่ยิงชาวบ้านนะฮะ คือเป้าหมายวันนี้น่าจะเป็นการปั่นพระให้ขึ้นสี่ดาวให้ได้สักตัวครับ เพราะอย่างที่ทิ้งไว้ในคลิปที่แล้วคือเราต้องการหาตัวมิวกับเก้าหางเนาะ คืออะถามว่าอาเรียใช้ไม่ได้เหรอ อาเรียมันก็ดีครับ แต่ว่าหลังๆมัน skill มันไม่ได้ support ช่วง late game อะฮะ แต่มันเป็น part ที่ดีมากเลยช่วงแรกเวลตันแล้วหนึ่ง โอเค งั้นต่อไปผมเอา อ๋อ เพิ่งเห็นว่าตัวเองมีใช้ <laughs> ทิ้งไว้ก่อนครับ คือตอนนี้เรา เรายังไม่จำเป็นต้องใช้ฮีโร่หลายตัวในการลงดันไงฮะ แล้วก็เอาแมมบ้าพาเวลไปก่อนอย่างเดียว คือเป้าหมายเราถ้าเป็นไปได้คือเราต้อง ขึ้นหกดาวให้ได้ก่อนขึ้น Epic Hard นะครับ มันจะทำให้ง่ายขึ้นมากเลย เสียงโทรศัพท์เพื่อนนะไม่มีอะไร <laughs> เออ แล้วก็ แต่ว่าคิดว่า ตามสัญญาเขาคือเดี๋ยว คลิปนี้เดี๋ยวต้องมีไปลง World Boss เนาะใช่ ก็เดี๋ยวอาจจะเคลียร์ quest ถึงช่วงสี่ สัก สี่หนึ่งห้าสี่หนึ่งหกอะครับ แล้วค่อยอาจจะเริ่มลงบอสนะ โอเค quest ใช้ skill งั้นเราลองลงบอสดูกันนะฮะ เอ้ย ผิด คือ โอเค ทีมของเราต้องมีลีออนแน่นอน แล้วก็มีแมมบ้า แล้วก็อาเรียครับ อาเรียเป็นน่าจะเป็น part ที่ดีที่สุดของเรา ก็อตผมใช้เป็น แอนนัทดีกว่า ไม่สิ ไม่สิ เซล่าฮะ อ้าว เซล่าใช้ไม่ได้ อ๋อ ติดเนื้อเรื่องอยู่ อ่า แล้วก็สุ่มเพื่อนครับ โอเค ผ่านสบายแบบนี้ <laughs> เกาะเขาลง โอเคครับ โอม ฮิว โอ้อาเรียเขาทิวแรงแรงดี โอ้ โหลีออนกับมอง ค่อยแมมบ้าเปลว เรียบร้อยฮะ <laughs> ทุลักทุเลนิดหน่อย ดูซิได้อะไรบ้าง ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรฮะ ต่อไปก็ ชั้นสองเนาะ ดูซิว่าจะไหวไหม แนะนำให้ดูทีมเพื่อนครับ ถ้าทีมเพื่อนโหดเราก็กดได้เลยเพราะว่า เกาะเพื่อน <laughs> โอ้เปล่านะ ก็ตอนนี้ของรางวัลมันปรับให้ได้สองคนน่ะ ก็แบบ แล้วบอลมันไม่ยากไง อ้าวลงกับบอท อ่ะลองดู โอ้ปิวไปแล้วหนึ่ง ว้ายลีออนปิว ไม่ดีแล้วครับ ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแน่ โอ้ย ปิวหมดเลย <laughs> ยังโหดเกินไปนะฮะ เลือดแสนกว่า เรายังสู้ไม่ไหวครับ เอาใหม่ เอาใหม่ ไปปั่นเวลก่อน ต่อไปก็ลงสี่แปด ฟุบ ฟุบ อืม อ้าว เจอโป้ด้วย ดีจังเลย หวัดดีโป้ ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น ต้นไม้ไฟตัวนี้แรงนะครับ ล็อกขาได้ล็อกเลย แล้วก็ยิงให้มันตายไวๆ มีคัสซีนเราก็ข้าม เราขี้เกียจเดิน โป้เอาอะไรมาขาย หอแน่ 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 แล้วก็หอแน่ ไม่เอาไฟ แล้วก็ลงดันสักรอบ ไปกันไวครับ โอเค เอาวิวหิมไปช่วยยิงนิดนึง เฮียก็ไม่เคยจะเอาอะไรดีๆให้ผมอ่ะ โอเคครับ หน้าที่เขามีแค่ลงดันนะ อย่าผมยังไม่เอาลง ลงด่านนะครับ ยัง ด่านมันยังไม่ยาก หลายคนสงสัย วิลฮิมมัน อ้อมันคุ้มค่าหกดาวจริงป้าย damage เท่าแมมบ้า นี่เวลหนึ่ง หนึ่งนี่เวลหนึ่งสองนี่มันตัว เน้นตอดแบบทีละนิดทีละน้อยอยู่แล้วครับ มันไม่ได้ ตู้มเดียวแรงอะไรแบบนั้น ถึงมันจะเป็นสายปืนก็เถอะ มาต่อมาลงกันต่อ ฟุบ เฮ้ย เห็นแบบนี้มันก็แอบเก่งนะ คือวิลฮิมมันยิงตามทุกครั้งที่เพื่อนใช้บล็อกอะไรก็ตามอะครับ ดังนั้นยิ่งเราใช้สาม chain วิลฮิมมันก็ยิงเลเซอร์ตาม มันก็เลยแบบเป็นตัวตาม chain ที่เนียนๆแล้ว damage มันไหลมาเรื่อยๆ มันไม่ใช่ตูมเดียวแรงแต่มันก็ support เพื่อนได้ดี เป็น sub damage อะครับ อ๋อเริ่มเข้าสู่ระดับ hard แล้ว ฟุบ ฟุบ ฟุบสาม chain โอ้โห โอเค ถอนคำพูดไหมครับที่ไม่แรงเนี่ย <laughs> ผ่าทีเดียวเกือบหมดหลอด ที่แรงนะวิลฮิมนะครับ ไม่ใช่ลีออน โอเค เริ่มมีตังค์ใช้ เราก็ลงดันต่อไปครับ ฟิล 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 เจอต้นไม้นี้ต้องฆ่าให้ไวครับ ไม่งั้นทีมเราชิบหาย แต่ตัวต้นไม้มันเลือดน้อยอยู่แล้วไงก็แบบ ไม่ ถ้าเจอตัวยิงทะลวงอย่างแมมบ้าก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าพกลีออนมานี่ปัญหาหนักเลย เพราะว่าลีออนมันจะโดนต้นไม้เผาได้ เรียบร้อย โอเคครับ เดี๋ยวลองต่อ ช่วงนี้เริ่มยากแล้วนะฮะ แต่ว่าคนเดียวก็ยังเอาอยู่เหมือนเดิม รับประกันความโหดด้วย มันบ้า เว็บนี้มีตัวไฟยิงไป ยิงอีกรอบ แล้วก็ยิงอีกรอบ สามเชนมีต้องยิง เรียบร้อยครับ หาย ตัวธนูเลือดเยอะไงก็ไม่ใช่ปัญหา เติมเลือดสักนิด โอเค สู้บอส โห เซตนี้ยากนะครับ แต่คนพระมาสองอย่างนี้มันมีตายมันก็แปลกแล้ว ปึ๊บ ด่านต่อไป อืม คือ การขึ้นสามดาวไปไปสี่ดาวเนี่ยมันจะเป็นการสุ่มนะฮะ ดังนั้น เห็นผมเอาแมวสามดาวมา เวลเนี่ยสี่ดาวอาจจะไม่ได้โตเป็นมิวก็ได้ครับ มันอาจจะได้อะไรก็ได้ที่เป็นสี่ดาวอะ ที่ไม่ใช่ตัว contract อะครับ คือฮีโร่เกมนี้มันมีสองแบบคือแบบโปรโมทหาได้กับตัวที่ต้องเปิด contract หาเท่านั้นเนาะ ดังนั้นแต่ยังดีไงที่พระที่เราต้องการเป็นพระแบบสายฟรีทั้งคู่ แต่ถึงอย่างนั้นก็ทำใจหน่อยนะ ถ้าเกิดเจอตัวที่ไม่ได้ใช่ที่เราต้องการ เพราะเกมนี้เล่นกับดวงซะมาก <laughs> อย่าหวังอะไรกับความพยายาม มันมีดวงเยอะ เราจะมาลุ้นกันนะครับว่าจบคลิปนี้ หนูแมวเราโตไปจะกลายเป็นพระตัวไหน <laughs> ฟึบ ฟรุบ ฟรึบ ฟรุบ เลือดยังเต็มกันอยู่เลยอ่ะ มีพระเลือดจะไม่เต็มได้ไงอ่ะ ฮิวซะขนาดนี้ เว็บห้าแล้วครับไวมาก ดูความชิบหายครับโดนไฟไปนิดเดียวเลือดคลอก ฮิวสิ ฮิวฮิวฮิว รอโอเคตาย มีแววว่าพาร์ทนี้อาจจะได้ยาวถึงสามสิบนาทีนะฮะ แมวยังยังเวลยี่สิบแปดอยู่เลยอ่ะ น่าจะลงอีกสามด่านครับ โอ้ยสี่หนึ่งหนึ่งสามรอบ ขอผ่านก่อนนะเฮีย เดี๋ยวเป้าหมายรอบนี้เราถ้าเกิดแมวไม่สามสิบก็คือผมจะจบที่ด่านสี่หนึ่งหกนะฮะ โอเค โอเค เว็บสามสามเชนด้วยมายิงฟู หายหมดจด เว็บสี่ ต้องสองนัดครับ นัดเดียวจะเอาไม่อยู่ โอเคบอส โอ้ตัวนี้เลือดเยอะอ๋อสายดาบ แต่ก็ตายอยู่ดีนะ บาย ลงต่อ อีกตาเดียวครับ อ๋อ แป๊บนึงนะ เราบอมไม่ขึ้นชิบหายอ้าย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เออเดี๋ยวนูแมมบ้าเรามีดูดเลือดนี่ว่ะ ปล่อยตายไปก็ได้นี่ เอาสามเชนไปกินนี่แน่ บอที่ว่าเลือดแปดพันก็ยังเลือดไหลเป็นน้ำ แล้วหนูแมวก็เวลสามสิบ โอ้โหเหลืออยู่นิดนึง ลงต่อไปครับ quest พวกนี้ข้ามก่อนนะฮะเราเป้าหมายเราคือ สี่หนึ่งหก เว็บเริ่มยากแล้วนะฮะ มัน คือตัวมอนที่ต้องน่าระวังคือจะมีอีฟิตกับไอต้นไม้เนี่ยแหละครับตัวแรงทั้งคู่เลย โอ้ บอสคนสามตัวด้วยมีพระด้วยไม่ใช่เรื่องตลก แล้วมันฮิวสู้เราเนี่ยเอ้ย โอเคปิวไปหนึ่งแล้วสองแล้วสามแล้วโอเค เอาละแมวสามสิบแล้วครับ เวลอัพแล้วด้วยตัวละคร อ่าขนมปังตันพอดีเลย บายบายโป้ มาดูกันครับว่าแมวเราจะโตเป็นเป็นอะไร เติบเติบ เติบ อ่ะ มาลุ้นไปด้วยกันครับหนึ่งสองสาม ต่อไปเป็นเป็น เป็น อาลี <laughs> โอ้ย พีคมาก โอ้ย เอามาทำไม โอ้หมดแรงเลยครับ โอ้ยส่งกลับบายบาย โอ้ย โอ้ หมดแล้วซึ่งกำลัง โอเคครับขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ยกยอดตีบอสไว้รอบหน้านะครับ ก็สำหรับนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย